หูนูดีกว่าเนาะหูนูเดี๋ยวนี้บ่คนเนาะหูนู
อ๋อเฮาสิเห็นน่ะได้ว่ามันหูเกี่ยงบ่เกี่ยงเว้ย มีคำมืดตื่นตาเลยได้ มานจนบ่อยากเมื่อมานกับมานอลีอลอ มานจนบ่อยากย่า
กราบสวัสดีรอบแลงจ้าพี่น้องจ้า ยังบ่ได้กลับจ้าทีมงานของเรา <laughs> เนาะ มานกบพี่น้องเอ้
สบายดี มานแฮง
ย
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พี่น้องมาเบิ่ง มานกบจ้าเจ๊ตุ๋ยเพิ่นสวนลงมาก้นทางนี้เพิ่นว่าบ่ได้ตายอึดตายอยากผู้
มันสิได้พอซาวโตเลยได้นี่นะมาทางนี้นะ
ได้อหลีพี่น้องได้หลายแฮงตัวนี้นะ
สวัสดีอีกรอบพี่น้องเฮาสิหาจน2
สวัสดีจ้า
ทุ่มพุ่นเด้
เนาะ <laughs> ยังไปโคมมาเลยบ่
ไปหาน่ะแม่
หาพี่น้องมาพี่
โอ้เจ้าผู้มานนะค่ำๆนี่เกี่ยวกับอีกไปจ้ะ
เป็นไงเฮ้ย
หูเกี่ยงมันได้กระปูบ่จักนี่นะ
มาจ้า
เว้นต่ำกบต่ำเขียด สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มันสิบ่เห็นหุ่งแล้ว
สิบ่เห็นหุ่งแล้วแหกมานจ้า
จก เข้าไปในกระปูสิบ่หนีบคอออกมาบ่
มาหานางละเด้อเพิ่นว่าอัปเดตแน่หน้าเข้านะเป็นจังใด FC เพิ่นถาม
หน้าข่าวข่อยนี้
แล้วละบ่หรือแนวใด
ย่างเท่านั้นแหละสิหน่อยนั่นแหละนะอีกมือนึง
เนี่ย พี่น้องเด้อสิให้เบิ่ง
รอพ้นก่อนญาติพ้น
รอให้พ้นมาก่อน
เด้ยังตัวนี้แล้วพี่น้อง
รอให้พ้นเมื่อก่อน
ยังแต่ข้าวเจ้าเพิ่นเนาะ
รอให้พ้นกลับบ้าน
ข้าวเจ้ากับข้าวกลางตาหนึ่งมือเดียวเท่านั้นแหละข้าวเจียวกับตะวันญาติพ้น
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแฮง
ค่ำละเฮ้ยนี่นะ
เนาะ
อดเอาซะก่อนญาติพ้นตกห้ามแต่มันเน่า
โอ้ยข้าหันหูแล้วนี่เฮาก็บ่ไปหาไก่เลยเนาะ มาแล้วก็มาลงนี่โลดนะโอ้ย
โอ้ยบ่ได้เอาไผมาโคมมาซองบ่ถ้าแม่นมันยังเว้นนี่บ่แม่นตากบมื่นตามมาเมาอยู่บ่นี่นะ
<laughs> จักไหล
ถ้าแม่นว่าเฮาลงตั้งแต่เฮามาเนาะ
ว่าเป็นตามมื่นตามมาเมาเรียกคนลงไปก็เด้อ
เฮาได้แบบ
คันแม่นมีหูนี่นะคือสิแม่นโตซ้ำซอกกับปั้นพุ่น
ผู้
เอาหูมันใหญ่
เรามาลุ้นกันนะจ๊ะว่าคุณจะหลอกดาวอีกหรือไม่หรืออย่างไร
เอาหูมันใหญ่ปึงมาปึงเนาะ
ผู้ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าจะติดตุยเพิ่นสิได้หรือบ่หรือแนวใดเนาะ
หูนะพังเสียงนั่นเป็นตาได้ปึงปึงกดลงไปนะ
นี่บ่ถูกใจ
โอ้ยไปหา
เฮาก็มาหาขุดรอบแรงพี่น้องเอ้ย ขุดรอบแรงนี่ก็คือว่าได้เลยเนาะได้เป็น 10 โตพู้นแหล้วลงมาคราวเดียวนึงก็ได้
พอแย่บ่
เป็นไรคืออยู่ ฮะ
มาหากบแต่เช้า
เขาก็ไปหาอาดและอาดเพื่อตัดเขา
เอาเฮาก็มาหา
คือต่ำคอดังแป้งแป้งปั่นปิดตากระปูแท้
<laughs> กระปูอีกแล้วบ่
โอ้ยกลไม่เทิงมันจังมั่นใจ
เออเฮ้ย
ความมั่นใจนะ มันเทิงล้น
มันถึงสอดคันปุดโลดไปได้ไหมนะเจ้าตะวันตัวนี้ นี่
ครบปะ
จังหวะกลมันเทิงก่อนแดกลงไปคือว่าแข้งปั่นกระปูแท้ดังแป้งแป้ง
<laughs> ผู้ ฮะ
คือเชยม้อยเฉย กระปูกันในนี่เนาะ
จักแหละ
ว่ามียังเกิดขึ้นอ่ะ
เอ้า สรุปคือบ่ได้พี่น้อง บ่ได้จ้า ไปพี่น้อง
มาได้หูนี่นะกระปู
กระปูรุ่นต่อไปพี่น้องกลแล้วกระทมให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ไปจ้า
จะเพิ่นป ก็เลยทมไว้ซะ
เขตนี้ก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้ายังบ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะ
โอ้ยฮู้นี่บ่แม่นสาวโตผู้ว่ากบนะ
ผู้ ว่าได้ก็ได้
ถ้ามาเคี้ยวยงยงปั่นแย่งสิวแท้
<laughs> อ่ะมาลุ้นกันอีกพี่น้องว่าฮู้นี่เพิ่นสิได้บ่หรือว่าสิแจ้วแล้วคือเก่าเนาะ
ฮู้นี่สงสัยสิได้ฮอด20พุ่น
ผู้ว่าได้ก็ได้ม่วนพี่น้องกลวังนิ่งนี่
เฮ็ดคือเป็นตามีแมงต้นไม้ปอดๆแท้ฮู้นี่นะ
รับรองว่าม่วนคักอีหลีพี่น้องไปเอ้า
ซอยม้อยอ่ะ ฮู้ในสิวอีหรอ
ข่อยกำลังเว้าว่าม่วนเพราะว่าบ่มีอิหยัง
ฮู้ในสิวจนว่า
มาฮอดคลิปอ่านแล้วเพราะว่า
เออมาฮอดคลิปข่อยเพราะว่าคือบ่มานพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอยู่คลิปเอ้ยสีเด้อเพราะว่าหมานแฮงอีหลี
ฮู้ในสิวจนว่า ความสิวแล้วซ้ำมาสูบขี้มูกไหลย่อยๆ
คลิป 2เนาะ
เรื่องไฟนะจ้า
ขอโซลาร์เซลล์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้คือ
มงส่งยังบ่
มืดแล้ว
เนาะ
บ่เห็นหูอีกแล้วเด้อ
สิได้ไปหาอัน
สิพ่อกบหรือสิพ่องู
สิได้ซื้ออันกระบอกน้ำอื้อตูนมาอันใต้หาเลยแหละพี่น้อง
สิได้จกคำแก้วออกมา
<laughs>
ได้แล้วทำไมเขาไม่เอาอะไร
เนาะ
จะมาได้หลายเพิ่นเบิ่งเพื่อว่าบ่เหลือซะ
เออบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องลมพัดวอยๆกับ
ไปหาเลาะเมื่อนี่
ตะเวนกำลังตกดินพี่น้อง
พายไปเรื่อยๆเลยเฮ้ย
หูสิวจันขี้บุกย่อยเป็นวัดฟ้าฟ้าอยู่ก็
ผู้
เปิดแฟลช
บ่ได้เนาะ
มาเห็นลุงเลยนะทุกคน
อีกแล้วบ่
อ่านอยากว่า 1,000% บอกอันนี้นะ
บ่อาจมาเบิ่ง
พันอีกแล้วบ่
มันเว้าได้หันข่อยว่ามันซอกซ้ำโตพูดยังบ่ได้
เนาะ
เสียก็มันบ่คัก
มาเยี่ยงเบิ่งดู
มาพี่น้อง
ความสิวมันจะว่า
มาสั่งฮอนให้เบิ่งดูเฮ้ย
มาพี่น้องเบิ่งสิสั่งฮอนให้เบิ่งอ้าวเสียงรู้
ยังโลด
ร้อยหาย
ดีดูดิโอ้มาจะเอาอุ๊ยบ่แม่นตาเหลือมม่งๆอยู่บ่พี่น้อง
มันหักมืดเนาะเบิ่ง
เอาเลยคนจ้าพี่น้องจ้าคนจ้า
มุดถึงขนาดเขาขาดเนาะแต่ว่า1,000%
มีแต่ว่าพันเนาะ
ตัดหูขึ้นมานี่ก็ห่วย
เป็นสองตอน
คือสองหู
เอ้าสองหูบ่แม่นอีคำแก้วหูหนึ่งอะแล้วก็อุทัยเทวีเอ้า
โอ้ยจากกูมุบอยู่ข่อยก็ผัดกบ
เอ้า
อ้าว
เอาในใสเฮ้ยในใสในใสเฮ้ย
เนี่ยมึงดูไพ่นะดูอีคำแก้วบ่
ซูมเข้าไปเบิ่งตามันดู
โอ้ยเสียงตีตียุ่งยุ่งตาเลยมา
เฮ้ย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 
แม่
ในใสเฮ้ย
เมื่อกี้เอาแม่
ในใส
นี่ในมือคนนี้
โอ้ยใสเฮ้ย
โอ้ย มือเดโอ้ย
ได้แล้วหนึ่งตัวเนาะที่คลิปบ่อ่านได้แล้วหนึ่งตัวแต่ว่า
โอ้
โอ้มาทาง
อยู่ในอันนี้เพิ่นหลายๆแฮงพี่น้อง
มันเยอะค่อยๆแน่
นี่จ้าพี่น้องจ้าโอ้ยก็บ่เห็นซ้ำ
นี่คำฟังอยู่นี่
ได้หลายอีหลีพี่น้องมาหอบสองเนาะ
นี่แม่นได้เช้าหรือบ่
จักแลเฮ้ยฮอดแล้วบ่จัก
เอาลงมานี่นะ
แล้วก็จังไปฝากติดตามตอนท้ายคลิปนะพี่น้องเด้อว่าสิเฮาสิได้จักโตเนาะบวกกับโตเก่าเฮาได้6โตกบเนาะ
เนี่ยมันพูดทีเดียว
เป็นจั่งใดเฮ้ยมีลุ้นอยู่บ่
อย่างจุดๆมาเลิกแท้เบิ้ง
ขณะนี้เวลา 17:43 น.นะจ๊ะแต่พวกเรายังไม่กลับเนาะ <laughs> หมู่เฮายังบ่กลับเทื่อเจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาแหน่
ยัง มันใส่เฮ้ย
เอ้า คือว่าแนวนั้นเอื้อย
คันมีก็เฮาสิได้อยู่บ่มันเลิกแท้
คือว่าก้นลงไปสุด
เลิกแห้งเลย
เสียมแล้วก็ยังบ่เห็นบ่
โอ้ยมันพา
พาวจ้าอ้าวอ้าว
โอ้ย หมดเวลา
เออ
เนี่ยไผมายุ่งของน่ะ
<laughs> สมบุกสมบันเนาะเอื้อยศรีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิม่อมแรงอยู่บ่มาลุ้นนำกันเด้อ
มันมานำสุด
โอ้ย
เออ
สมาสิมาสมาสิมาม่วนรอบแรกฮะกบสมามา
บ่อยากเมือ
ล่าสุดลีโอไต้ไฟหาแล้วพี่น้อง <laughs> ลีโอไต้ไฟหาแล้ว
อิหยังก็บ่ ฉันเห็นเลิกแต่ว่าเนาะ
มานรอบแรงพี่น้องเอ้ยแต่บ่าย 2นะพวกเฮาน่ะคือไปหาย่างเลาะลีเลอลีเลิดอยู่แต่ <laughs>
เฮ้ย สมมุติว่าไปท้าอยู่นะเธอจะพา
อืม
อ๋อเฮาว่าเฮาได้แบบ
บ่เอาบ่เอาบ่จัก
เฮาได้หลายดีว่ะถามนะ
อืม
มื้ออื่นฉันตอนเช้าเธอลงมาน่ะเนาะถ้าฉันตื่นฉันจะไปหาเธอ
อืม จ้า
นะคะ
แหกไม้ฮู้ว่าอยู่เห็นอยู่ฮู้นะ
เอาแล้วหุ่นนะ
อืม มาจ้ะพี่น้องจ้ามาลุ้นไปนำกันนะจ๊ะทุกคนว่าเราจะได้กี่ตัวนะจ๊ะที่คลิปของบ่าวอาจเนาะเรากำลังเลาะเมื่อพี่น้อง
จักตัว ทางเมื่อ เฮาเลาะเมื่อน่ะมันสิบ่คือเจอโต
เลาะเมื่อก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องหั่น คราวเดียวแต่ว่าย่างเลาะนี่เฮิงเติบอยู่ <laughs> หากบจ้า
โอ้ยม่วนจนบ่อยากเมื่อคือว่า
จนบ่อยากเมื่อพี่น้องม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าใครอยากเห็นว่าเออไอ้สีตกคะน้าเนาะหรืออะไรยังไง
ป๊าด มาเบิ่งฮู้นี่เด้มันมืดฉันบ่เห็นคักว่ามัน 2% บ่มาถ่ายฉันนะ
ไปเบิ่งที่ช่องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้ อ
ทางที่เนาะฉันว่า100
เปิดแฟลชบ่ได้จ้ะเพราะว่าไฟเบิดแล้ว
โอ้เอาไฟมาเยื้องดู มาเยื้องให้พี่น้องเบิ่งดูว่าฮู้กบหรือฮู้แง่
มาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
กบได้กับกบชั่วนะ
กบอีหลี
เฮาว่าได้เพราะว่า
มาพี่น้องมาลุ้นนำกัน
มันเกี่ยงว่าเฮาได้ก็มีแต่ฮู้แบบ
เรามาลุ้นด้วยกันนะจ๊ะทุกคนว่าเราจะได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้ลีโอได้ไต้
เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเฮาก็เฮ็ดจนค่ำเนาะเฮาหากบฮะ
ลีโอได้ไต้ไฟหาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
ก็ยังคืออยู่
เสียดายเนาะ
เออ
เสียดายมันเฮาบ่น่ากายนั่นน่ะ
หาแล้วยังว่า อืม
ป๊าดคือเลิกแท้
ป๊า ซ้ำฮู้นั่นเนาะกี้อันนั้นเพิ่นว่าเลิกอยู่บ่ได้นี่ก็เลิกอยู่
อ้าวพี่น้อง มาลุ้นนำกันนั่นแหละ ว่าเราสิได้บ่หรือแนวใดหรือเราสิแปวแวว บอกว่าเกลี้ยงๆนะจ๊ะแต่ว่าก้นคะน้านี่สิขาดครึ่งแล้ว <laughs> ก็ต้องได้แหล้วเฮ้ยเนาะ
นี่โอ้ยกบโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่ละ
เอ้าเอ้าโอ้ ไส โอ้
งัวเด้อ
โอ้
แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่ว่างนี้แล้ว
เอ้า
ไปแล้ว
ข้อยได้ยินมันช็อตๆมาทางนี้ได้
ไปแล้วล่าสุดพี่น้อง
มันก็บ่เห็นแล้วเพราะว่า
หาย
มันออกจากหูข่อยนี้
เออ
โอ้ยมันบ่เห็นหูข่อยเนาะ
แล้วก็เขาเอิ้นหยังวะ
เหี้ยหรือกบ
มันก็
ใช่
มันก็มืดแน่นะ
มาเยื้องมึงดู
มันก็บ่เห็น
มันออกแล้วบ่หรือว่า
ว้าว
เขียดบ่
จ้า
เอาล่าสุด
โอ้
เต้นกระดกกระเดกออก
ออกแต่นี่อะไรเฮ้ย
นี่แป้วแววพี่น้องแป้วแวว
มันมืดแล้วมันบ่เห็นหู
ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่กะ
โอ้
จำเฮาได้
ตัวบ่ใหญ่ค่ะอยู่ ถ้าตัวใหญ่เฮาก็นำแต่ว่ามัน
ตอนนี้คือมืดตื้อๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะ เบิ่งในกล้องอาจสิว่าเออยังแจ้งเนาะ แต่ว่ามืดแฮงจนได้ไต้ไฟ
กบบ่ตุ้ย กบบ่
มาพี่น้องไปเบิ่งเจ๊ตุ้ย ว่าลาวสิได้บ่หรือแนวใดเนาะ
มันโพดเลยได้ซุมเฮานี่
คลิปนี้ก็เบิ่งขุดกบไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เออ คันก้นกบก็จนค่ำ
โอ้ แม่มาฮู้ก็
มันสิได้ถอดหัวกลับบ้านนะ
เออ
มาแย่งให้มันนะ
มาเยื่องมึงดูพระเจ้า มันสิแม่น
จนได้เยื่องเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งในกล้องนี่คือสิแจ้งนะ แต่ว่าตัวจริงนะคือมืดแฮง แม่นบ่
กบปูบ่ กบบ่ได้บ่ตั้งปืนนะพระเจ้า
โอ้ กระปูละกบละแข็ง
กบบ่
กบหมดแล้ว
แง่เบิ่งแม่เจียว
หมดแล้ว หมดแล้ว
เอา
ห่ามึงเอ้ย โยนกูพูดลงไปกูสิเยอะ
อันนี้เขาไปนอนอยู่ท่านเขาไปหาเนาะ
ข้างหน้าเขาอันได้นี่ก็เป็นจะได้จ้ะเฮ้ย หาเนาะ
จะได้ดิ
โอ้ย มันมืดเลยเด้อพี่น้อง
เจ็ดนาฬิกาคือมืดแต่มื้อนี้นะ
เนาะ
อ้าว มันตะเวนตกดินแล้ว
50 นาทีแล้ว เออ 50
ก็เรียกว่า 16 นาฬิกา
เดือนขึ้นแล้วมื้อนี้นะ มื้อนี้นะเท่าใดบ่ คือว่าเดือนขึ้นแล้ว
3-4 ค่ำแล้วจ้ะ
เดือนขึ้นแล้วพี่น้อง
พร้อมกันมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่ 3 เออ วันที่ 4
4 กับ 4 ค่ำเฮ้ย เพราะว่ามันตรงกันเลย
มืดแฮงพี่น้อง มืดแล้วจ้า แต่เรายังไม่กลับเนาะ
อิหยังจังว่าพากันม่วน หากบบ่
ปืดหาได้พี่น้อง บ่ได้เห็นฮูได้เดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าปืดหา เหยียบขี้งัว เหยียบขี้งัว เหยียบขี้งัว
มีแต่บวนถอยหลัง
เออ เขาหาอย่างเด้ สิว่าไฟหุ่นๆ ได้ไต่ไฟหาพี่น้อง ล่าสุดได้ไต่ไฟหาจ้า มาม่วนหยัง มาม่วนตอนค่ำเนาะ แต่ 2 โมงผัดว่าบ่เห็นอิหยัง ได้อยู่กบหกโต
โตกับโตน้อย
ได้ไต่ไฟหาแล้วจ้า ก็สิได้อวยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็เลาะขึ้นอยู่ไวๆอยู่นี่แหละ
แต่มันบ่ฮอดเนาะ
แต่ยังบ่ฮอดจ้า หากะเคิ่งทางพี่น้อง พุ้นแหละ มื้ออื่นพุ้นแหละ <laughs> สิฮอด มื้ออื่นก็บุกใหม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ไปหาขุดกบ อยากเบิ่งขุดกบก็สิขุดให้เบิ่งจนเบิดเดือนพี้ละ
ปีนี้สิหาแต่กบอยู่เด้อ
ปีนี้สิ ไผอยากได้ก็ออเดอร์มาเด้อพี่น้องเด้อ คนอื่นขายโลละ 100 200 พวกเฮาบ่ขายจ้ะ พวกเฮาขายโลละ 1,000 เพราะว่ากบขุด <laughs> กบขุดจ้ะ มันขุดยาก ขุดเลิก เออ ออเดอร์กันเข้ามาได้ <laughs>
เฮ้ย
เนาะ
มันสิบ่เกินไปบ่เฮานี่นะ
มืด
ก็เดี๋ยวว่าอันอาร์ตเขาอันขายโลละ100เฮาขายโล3โลต่อ100
อ้าว ฮะ
มันจะไม่เกินไปมาเหยื่องไฟใต้หากบหาเขียด
<chuckles> อืม
ก็เดี๋ยวว่า3โลต่อ100เธอ
แค่นี้แหละคือที่ก็มืดไปได้ก็เห็น
บ่ได้ อืม
อยากเห็นเรื่องหาหู้จนพ่อแล้วก็ก้นซะก่อน
พู้ ไปเยื้องไผหาอีหลีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งในกล้องย้ำว่าเบิ่งในกล้องนี่คือสิแจ้งแต่ว่าตัวจริงนั่นก็คือ
เห็นหอดตับมันพุ่นเฮ้ยแม่ดูบ่แล้วทำไมมันมีกบเห็นหอดตับมันพุ่น
มืดแรง เป็นแนวใด
ใช้โทรศัพท์นี่กะ
มี
มีได้ ไป
มี
มีได้ก็อวยเท่านั้นแหละเฮ้ย
เออนะเขาเจ้าได้นี่เนาะทำพ่อมันได้
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ได้มาหา
<chuckles> อืม
อุ้ยหามึงน่าจะเตรียมถือ
เบิดแล้วเฮ้ย
ราคากัน
อืม ไป
ไปไปโอ้มาเด้อ
ยังอันนี้ยุบๆอยู่นี่เฮ้ยคู่แปดๆนี่ไงเบิ่ง
หัวแม่อีคำแก้วบ่
บ่ต่ำคอแท้บ่
เป็นแนวใด มิดอิ่มซิมบันเทิงศิลป์
อับแวบ อับแวบอับแวบ
อืม อืม
แวบแวบ
<chuckles>
กบเฒ่า
กบเฒ่าจ้ะ <chuckles>
กบเฒ่าอันนี้
อืม
ได้อีก2ตู้ผู้จังสิเมื่อ
พู้
เจ้าน่ะได้
เยื้องไผโทรศัพท์หาโอ้ข้อยย้านอันสับโทรศัพท์น่ะเด
โอ้เขาย่อม
มันยังบ่ฮอด6
้
โมง
เออ
ผมมีไฟโทรศัพท์
ไผเราก็บ่ได้เตรียมเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ว่าเออสิมาขุดกบจนค่ำจนมืดเนาะ
เฮ้ยงูนี่ว่างูบ่ทำมันหูดังมาแล้วเลิกตายแท้
<laughs>
มาราธอน
มาราธอนบันเทิงศิลป์อีกแล้วพี่น้องเอ๊ย
เออมาเข้าไปเนี่ย
ขุดกบจนว่าค่ำมืดแต่เว็นน่ะก็ไปขุดบ่อนใหม่น่ะก็ได้อยู่6โตแล้วก็เขียดอีก เขียดอีก
ลำเบิ่งก่อน
4-5โตแล้วก็ได้อยู่เนาะแล้วมาได้ตัวนี้น่ะประมาณ10-20พู้นแหละ
เช้าสูงเด้อมา
เออ ได้พี่น้องได้หลายแรง
ไม่
อืม
จะแม่นมันมายามค่ำเด้
เนาะ บัดยามค่ำเพิ่นว่ามา ไป
ยังบ่เฮ็ดคือหูดังนี่ปุ๊กปุ๊กปึ้งใกล้กันอยู่หูดังนี่เนาะเลี้ยงกันลอยซ้อยอยู่จังมันจังบ่หายาก
อืม <chuckles> อืมอ้าวขุด
บ่ได้ซองตู่บ่ยอมเมื่อนะ
โอ้ อันใดก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้สองโตะน่ะคือข้อยบ่เมือว่าซั้นเหน็บใส่แอวโลดเออ มันเห็นบ่ ได้อยู่เนาะเยื้องเอาแบบซี้พี่น้อง มืดตึ๊ดตื๋อแล้วจ้า แต่เรายังไม่กลับเนาะ
หูแปลกๆยังมาเลิกตายแท้บ่
อืม อ้าว มาลุ้นกันฮู้นี้ว่าสิได้หรือบ่หรือแป้วแว่วเนาะพี่น้อง
ส่องมันก็เด้อ
อืม จ้าเห็นอยู่
เอาแต่หากบเพิ่นว้ายแม่ละลีมนขึ้นมายุ่งๆนี่อะ
เอาในไสเฮ้ยในไสให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซะก่อน
อันนี้มาเอาแล้วแม่
ในไส
อันมาเอาแม่นี่กบนี่
ในไสพี่น้อง
ขอบ่ได้อาจับข่อยเสียนั้น
เบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
ข่อยสิควักขึ้นมาก่อนมันสิดิดอัดเบิ่ง
เอ เอาพี่น้องโอ้ย
ขันกระปูมันสิมาหม่นบ่ กบ
กบ
อันยังลงต่ำๆสิออก นั่นนะตัวบางอย่างอ้าขึ้นมาแล้วนะแม่ แม่ก็สิเจ้าแม่เจ้า
เอา
ไม่ใช่คอคนนั้น
แม่ใส
นี่นี่เออเอานั่นเอาละแม่เจ้าตกเอา
แม่ใสเฮ้ย
นั่นไล่ถอยอยู่นะ
เอาเอา
เออ
เอา ขออนุญาตเพื่อพี่น้อง มืดแน่เด้อ
ได้บ่
ได้แล้วจ้า แอบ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 
ยังอีกตัวหนึ่งจักสิได้เมื่อ ยังอีกตัวหนึ่งจักสิได้เมื่อ
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
มันยังไปได้กลาง
เออกลางๆโอ้ยมืดเด้ มืดเด้ มืดแล้วจ้าพี่น้องจ้าแต่กะ สู่ส้นไปด้วยกันเด้อ
ปืนตานั่นนี่ก็ยังได้ ก็ยอมอยู่ได้ทุกคน มันสิบ่พูดโพหมกโมบักแตงบ่ปั่นกันกินซ้ำลังเพื่อนนี่ก็บ่เบิด แต่ว่าเราไม่เห็นแล้วจ้ะ
คันบ่ไต่ไพ่รีบ่ได้เห็นฮูเด้อ
ระวังเหยียบขี้งัวอีกเด้อ
ไปจ้า ขุดกบจ้าเบิ่งตาเดือนพี่น้อง เดือนขึ้นแล้วจ้ามืดตื้อๆเนาะ แต่ทางนี้ยังไม้กลับนะจ๊ะทุกคนจ้า
ไป
ไปเสยเด้แสงหุ่นๆเนาะ
บ่ได้ก่อนก็ได้ตัวหนึงยังอีกตัวหนึง
ผู้
ไป ขึ้นเอาทั้งเครื่องแล้วก็เมื่อ
ผู้พี่น้องเอ้ย มีแต่แสงไฟหุ่นๆบ่ได้แม่นปอบแต่อย่างใดนะจ๊ะแสงไฟโทรศัพท์
ไว้ซอง
เยื้องหากบจ้ายังโตเดียวเดี๋ยวนี้นางบ่ยอมพี่น้องเอ้ยยังโตเดียวจากสิเมื่อกะบ่ยอม
บ้าไว้บ่แห้งเป็นบ้า
นางว่าได้ให้มันได้สองโตจังสีเมื่อแต่ว่าตอนนี้ได้โตหนึ่งยังอีกโตหนึ่งพี่น้อง เอาใจซอยนางนะจ๊ะว่าเราจะได้หรือไม่ หรือว่าเราจะอยู่จนดึกเนาะเพราะว่ายังไม่ได้กบหนึ่งตัวเออ
ถ้าไม่ได้นี่ก็4 ทุ่ม คันมันบ่ได้นี่4 ทุ่มก็สิได้อยู่ได้นี่เลย
ผู้
ไป ไปหาหูใหม่ที่มันบ่ได้
ไอ้สีแล้วเงี้ยวยังว่าจะไปทั้งนั้น
เนี่ยกับเพื่อนเขาไปฮอดกับชุดแต่ว่า
<laughs>
ถ้ามันบ่ได้ฉันสิบ่เมื่อนะ
เนาะ
4 ทุ่มซะก็สิแย่อยู่นี่
<laughs> การสิไปนั่นก็ไปหาเยื่องเอาสเป็นระดับ
ตัวเดียวนึง
หามาโตน้ำดีโดดีโดดลงไปหันนะ
ตัวเดียวนึงพันสิ ไปพี่ลึกพึ่งนาแค่แป๊บเดียวก็ได้แหละ
ตำนานใหม่ได้เกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตำนานหนึ่งก็คือ ทอดจิหล่อใส่น้ำมันรถไถ เนาะตำนานสอง ตำนานสองอีหยังว่าอันหนึ่งนะ
แย่ฮู้ได้ให้เป็นน้ำเจือกเลิกก็จะแม่นบ่มี
<laughs> มีแต่ตำนานพี่น้องเอ้ย ตำนานสามเนี่ยก็คือเยื่องไผ่ขุดกบ
อาจจะเยอะไอ้เอ้ยซีแน่
แบตเขาก็ได้ โอ้ยแบตสิเบิร์ดแล้วพี่น้องแบตสิเบิร์ดแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วอย่าให้มันออกเลยเอ้ย
คันออกนี่คือลายคูปทันแล้วนะ
แป๊บหนึ่งเด้อ
คน แป๊บหนึ่งเด้อ มือเดียวนะพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งจับโทรศัพท์
แป๊บหนึ่งเด้อจ้า อย่าพลาด เอาได้บ่ ได้บ่เอ้ย เอา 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 ยังออกแล้ว ว้าว ได้อีก เอา ไปแล้ว โอ้ โอ้ มันยังเฮ้ย ล่าสุดกบออก ได้แล้วจ้า ตัวที่สอง ตัวสุดท้าย กบหรือเขียดเอื้อย
กบอยู่
เออ
โอ้ยเนาะ เฮานี่
เนาะ
มันโพด มันโพดเลยได้อันนี้นะ เหลือเกินนะ นะ ขุดก็ได้
มืดตื้อๆ เอ้า เอา โอ้ คือเดียวว่าได้กบ เอา บัดหนึ่งเลยว่าสิแล่นไปเลยได้ เฮ้ย ยังไม่กลับอีกจ้า จ้าทุกคน เห็น เห็น รถเข้ากายมาหนึ่งเห็นอยู่ เอา เป็นจังได๋พี่น้อง เห็นกันอยู่บ่ได้นี่นะ เพราะว่ามืด มืดแฮง จักโตเอ้ย
บ่จัก
เนาะ ครึ่งแล้วพี่น้อง
นับนี่ก็นับบ่ได้ เพราะว่าต้องมาเทใส่ไห เพราะว่าต้องมาเทใส่ไหได้จักสินับ
เออ นี่จ้าทุกคน
ได้ประมาณ 40-50 โต
ไปตัวหนึ่งพี่น้อง
เออ ไปตัวหนึ่งจ้าบ่เห็น เนาะ ไปพี่น้อง
สิได้อำลาพาอวยจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
สิได้อำลาพาจากแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าครบสองโตแล้วเนาะ ก็จังได๋ก็ขอบมกขอบใจทุกคนเลยที่เข้ามาเบิ่งคลิปในช่องของทีมงานของพวกเรานะจ๊ะ ฝากดูโฆษณาด้วยนะ
ขุดกบรัวๆ ด้วยจ้ะพี่น้อง
ขุดกบรัวๆ จ้า สวัสดีจ้า
30
เอา อำลาจ้า ก็ได้อวยแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ติดตามมื้ออื่นจ้า
จ้า สวัสดีจ้าขุดจนม่วนจนค่ำ
สวัสดี
มันมาเฮิงจังนานๆ พ้อกันแล้วมันม่วนจ้า
ไปจ้าพี่น้อง
เลยงมเท้างมเท้าตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา
เมือจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า ติดตามพรุ่งนี้นะจ้าทุกคน อาทุจ้าอีกบัดหนึ่ง
จ้า สวัสดีจ้า นานๆ เจอกันก็ไปมืดไปค่ำจ้า มาไทยข่อยสิเอาตัวหนึ่งจังเมือ
ผู้
อ้าว ข่อยบ่ทันได้ซองเนาะ ข่อยบะไว้แล้วเนาะ
โอ้ย
บะบ่แก่แน่จ้า